Bounds.
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะและอยู่ในเกม Last Day on Earth กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้อีเวนต์ใหม่ก็มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะจะเรียกว่าอีเวนต์ใหม่ได้ไหมเนาะก็อีเวนต์เก่าเอามารีใหม่นะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์สังเวียนนะครับนะแล้วก็อีเวนต์ของเรืออัปปางนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปดูอีเวนต์สังเวียนก่อนนะครับเพราะผมอยากได้แบบแปลนมากเลยให้อ่าบลูพินตั้งสองฉบับเลยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าต้องบอกได้ว่าก็ถ้าใครที่ยังเป็นผู้เล่นใหม่แล้วไม่ค่อยมีบลูพินนะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับนะแต่ว่ามันจะยากหน่อยแค่นั้นเองนะครับนะก็สำหรับอีเวนต์นี้ผมเคยทำคลิปลง YouTube ไปหลายคลิปแล้วนะ สองสาม คลิปแล้วมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะสองคลิปนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็ไปดูเป็นแนวทางกันได้นะครับส่วนวันนี้ผมก็ไม่ได้จะไม่ได้อธิบายอะไรมากเนาะเพราะว่าเคยเล่นลงหลายๆรอบแล้วนะครับก็ปืนที่เอาไปนะครับจะเป็น วี เอส เอส ห้า กระบอก เอ เค เก้า กระบอกนะครับแล้วสกาสองกระบอกแล้ว Resonance นะครับผมหนึ่งกระบอกนั่นเองแล้วก็ยาห้ากองนะครับแล้วก็อาหารหนึ่งกองอาหารสิบห้าอันแล้วก็น้ำหนึ่งกองกว่านะ ก็จะเป็นประมาณนี้โดยผมมี buff เพิ่มเติมก็คือ อ่ามี buff ชั่วคราวนะครับผมเป็นเนื้อปรุงรสนะครับจะทำให้อาวุธปืนมีความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะถือว่าดีมากๆเลยนะโอเคส่วนชุดที่ผมเอาไปนะจะเป็นชุดสวัสดสองชุดนะครับนะนี่อยู่ท้ายรถเลยนะครับชุดสวัสดสองชุดแล้วก็ชุด อ่าเคฟานะครับผมนะเรียกว่าชุดชุดเกราะเคฟาเนาะอีกหนึ่งชุดนั่นเองนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับที่อีเวนต์สังเวียนเพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเคยเล่นลงหลายรอบแล้วแหละนะก็ มาเล่นอีกรอบนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะไม่มีคลิปลงนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในอ่าอีเวนต์สังเวียนแล้วนะครับนะเรามาดูอีเวนต์กันก่อนเลยนะครับผมนะ เออเรามาดู buff นะครับผมอ่าจุดอ่อนนะครับผม V ตัวแรกจะเป็น วี เอส นะครับผมนะลดเอ่อเพิ่มความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ชุดเกราะลดความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วต่อไปก็จะเป็น Resonance นะครับเพิ่มความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชุดเกราะลดความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เอ เค สร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เกราะนะครับผมนะลดความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนะโอเคนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับนะที่ไม่ค่อยมีปืนและถามว่าปืนหาได้จากไหนเยอะแยะเลยนะครับปืนนะครับนะหาได้จากอีเวนท์ทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ของอ่า season นะครับแล้วก็บังเกอร์ A นะครับสถานีตำรวจนะครับแล้วก็ห้องแลบมี drop นะครับแล้วก็ฟาร์มก็มี drop เหมือนกันนะถ้าใครที่เป็นผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วไอ้ปืนพวกนี้ไม่ได้หายากเลยนะ โอเคครับผมนะเดี๋ยวมาดูอ้าวตรงนี้มีชุดเกราะขายนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแรกก่อนเลยเดี๋ยวผมจะจัดการบอสตัวแรกก่อนเลย ชุดเกราะผมเอามาเป็นชุดสวัสดเนาะชุดไอ้นักจู่โจมผมไม่มีละ ลุยครับผม ตัวนี้มันจะพ่นพิษได้นะท่านผู้ชมนะมันจะพ่นพิษแรงมากนะครับผมมันมันจะพ่นพิษระยะไกลมากเพราะงั้นก็ วี เอส เอส จะเหมาะที่สุดนะครับสำหรับตัวนี้นะ ตัวไอ้รอบแรกก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ตอนนี้มันยังพ่นใกล้ๆอยู่นะครับผมระวังดีๆด้วยนะ ถ้ามันเหยียบเลือดตัวเองอ่ะมันจะฮิวตัวเองด้วยนะครับผมอ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมนะ wave แรก โอเคครับต่อไปนะลุยกันต่อครับ ตัวที่สองนะเราจะสู้ทั้งหมดตัวละห้าครั้งนะครับ อ่าต่อไปครั้งที่สองนะครับลุยกันเลยนะ จะเริ่มยากแล้วนะครับผม โอเคนะโอ้โหเข้าทีละสามสิบเมื่อกี้ยังเข้าสี่สิบห้าอยู่เลย ผมได้ buff ไอ้นี่มาด้วยนะท่านผู้ชมนะ buff อ่าสร้างความเสียหายจากอาวุธปืนเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ buff ของอีเวนต์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ วี เอส เอส ผมจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าดีมากๆเห็นไหมระวังมันพ่นนะครับมันพ่นในระยะไกลนะครับตอนแรกผมเข้าใจว่ามันสร้าง damage ต่อชุดเยอะมากนะครับแต่ความจริงไม่ใช่นะท่านผู้ชมนะ วี เอส ยิงได้นะครับระยะมันไม่ถึงนะระยะพ่นมันไม่ถึงนะครับ โอเคครับผมจบไปแล้วนะครับตัวที่สองนะ โอเคครับต่อไปนะ ตัวที่สามครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถือ วี เอส เอส ไว้ก่อนนะครับน่าจะพอนะครับน่าจะพอคิดว่าน่าจะพอ ยังยิงเข้าทีละสามสิบอยู่นะรอบที่สามมันจะมีพยาธิออกมานะครับผมพยาธิไม่ต้องไปฆ่านะครับวิ่งให้มันระเบิดใส่เลยแบบนี้เลยนะครับผมวิ่งผ่านเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปยิงนะเปลืองลูกกระสุนนะครับ วิ่งผ่านให้มันระเบิดเลยนะ โอเคเห็นปะแล้วก็ยืนยิงชิวๆเลยครับ ถ้ามันเดินถ้ามันเดินตะล่อมตะล่อมแปลกๆนี่ก็แสดงว่ามันกำลังจะพ่นนะ สังเกตง่ายๆเลยนะครับถ้ามันเดินตะล่อมตะล่อมนี่ อันนี้เห็นวิ่งผ่านเลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับผมวิ่งผ่านเลยนะไม่ต้องเสียเวลาไปยิงนะครับ นี่เห็นปะ อย่าเหยียบไออย่าเหยียบไอ้นี่มันนะครับอย่าเหยียบพิษมันนะ มันจะสร้างความเสียหายอยู่นะ โอเคนะครับนะอ่าเรียบร้อยครับผม ส่วนพยาธินะครับวิ่งผ่านเลยนะแบบนี้เลยนะ เรียบร้อยนะครับเห็นปะ อ่ามีหนึ่งตัว พยาธิที่มันแตกตัวออกมานะครับมันจะมีพิษด้วยนะอันนี้ให้ระวังด้วยนะครับผมเสร็จไปเรียบร้อยนะครับตัวที่สามนะไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ ไม่ได้ยากเอาปืนมาดีขนาดนี้มันจะไปยากกับมะเขืออะไรล่ะ โอเคนะครับต่อไปตัวที่สี่นะครับนะ ลุยนะฮะ ยิงเลยครับผม วี เอส เอส เราแรงมาก ยิงครับนี่ยืนยิงตรงนี้ยังได้พยาธินะครับวิ่งให้มันระเบิดใส่เลยนะ เรียบร้อยครับผมนะเห็นปะ ง่ายขนาดนี้เองเลย ส่วนปืนมันแรงอยู่แล้วนะครับ วี เอส เอส นะครับอันนี้แทบไม่ได้แต่งอะไรเลยนะก็ยังแรงขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมปืนนะครับแนะนำให้เก็บไว้เยอะๆนะถ้าใครลงบังเกอร์ A ลงฟาร์มลำห้วยอย่าใช้ปืนเลยนะครับมันเปลืองนะ เก็บไว้ทำอีเวนต์เก็บไว้ทำไอ้พวกนี้ดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมเห็นปะ โอ้แรงแล้วแรงแล้วโอ้ยพ่นแรงนะ พ่นเข้าทีละสิบแปดนะ เราสามารถยืนยิงนอกระยะได้นะครับผมถ้าเป็น V วี เอส เอส นะ โอเคเรียบร้อยครับนะ เห็นปะ ต่อไปจะเป็นตัวสุดท้ายต่อไปจะฆ่านะครับผมนะปืนพอแหละปืนพอพออยู่ ลุยครับผมเราจะฆ่ามันเลยนะรอบนี้ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะไปครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ก็มีตายอยู่รอบนึงนะครับปั๊มเลือดไม่ทันนะครับเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะครับเอาใหม่เดี๋ยวมาฆ่านะครับผมนะแม้เสีย self เลยนะโอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะ เมื่อกี้ปั๊มเลือดไม่ทันนะครับประมาทไปหน่อยนะประมาทเองนะเมื่อกี้ ยิงต่อเลยนะครับผม ไม่ได้กดปั๊มเลือดไงเมื่อกี้ แล้วไอ้พิษที่มันไอ้ตัวที่พยาธิที่มันแตกตัวตามพื้นอ่ะไอ้พื้นมันจะ slow ด้วยนะ เห็นปะ ผมก็เลยเดินช้าไงเมื่อกี้โดนพ่นตายเลย มันพ่นแรงมากนะครับ พิษพ่นแรงมากอ่ะยิ่งโดน slow ด้วยเมื่อกี้ยิ่งแรงนะเมื่อกี้ก็พลาดไปนะครับผม เสียใจอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้ โอเคครับยิงเลยฮะ อ่าจะจบแล้วนะครับผม ไม่ได้ยากนะแต่เมื่อกี้ประมาทเองนะเฮ้ยเนี่ยเนี่ยแบบแบบนี้เลยเมื่อกี้ กิ้งครับ นอกระยะแล้วครับผม โอ้แล้วก็มันมีพิษนะพิษโดนทีละห้าเลยนะ ถึงว่าทำไมมันแรงจังเมื่อกี้ โอเคก็จบไปแล้วนะครับนะ เสีย self ไปรอบนึงเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวแรกนะบอสตัวแรก ฆ่าเรียบร้อยนะครับนะต่อไปตัวที่สองนะครับผมจะไปจัดการตัวที่สามเหมือนเดิมนะครับจัดการตัวที่สามต่อก่อนนะครับตาม step ของผมนะจะถือ เอ เค ไว้เนาะน่าจะไหวอยู่แหละ เอ เค เรา เดี๋ยวชุดค่อยมาใส่อีกทีนึงนะ ลุยครับผมจะจัดการตัวที่สามก่อนนะไปยังการต่อสู้ครับ โอเคลุยครับผมยิงก่อนเลยโอ้โหอย่างแรง เอ เค นี่ขนาดเพิ่ม damage มาตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแล้วก็รวมกับ buff ที่ได้มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ damage เพิ่มขึ้น ลองนึกสภาพไม่มี buff สิจะยิงเข้าไหมเนี่ย เรียบร้อยครับนะตัวแรก ไปต่อกันครับ โอเคครับผมนะตัวที่สอง ลุยฮะ เริ่มมีลูกกระจอกออกมาแล้วนะครับผม ลูกกระจอกพวกนี้มันตีแรงมากเลยนะท่านผู้ชม ไอ้รอบสุดท้ายอ่ะรอบที่เราจะฆ่าน่ะลูกกระจอกมันจะตีกันแรงมากเพราะงั้นต้องระวังดีๆนะ โอเคครับผมนะเสร็จแล้วตัวที่สองนะง่ายนะครับง่ายเหมือนง่ายเลยเนาะ ไปครับผมนะตัวที่สามนะ ลุยครับ ตอนนี้ปืนยิงเข้าทีละสิบสี่แล้วเริ่มเข้าเบาขึ้นนะ ดูเลือดดีๆนะครับเล่นดูเลือดดีๆนะระวังเลือดด้วย โอเคสามร้อยละหนึ่งร้อยครับผมเหลือร้อยเดียว เรียบร้อยนะครับนะ ง่ายเนาะปืนปืนแต่งมาดีปืนแต่งมาดีไม่ใช่อะไรหรอกปืนแต่งมาดี ไปต่อครับ ตัวที่สี่ครับผม ลุยฮะ โอเค ไอตัวกระจอกก็เริ่มตีแรงแล้วนะทำเล่นไป โอเคครับผมนะยิงต่อไปฮะ มันยังไม่ใช้ skill นะตอนนี้ยังไม่เห็นมันปล่อย skill เลยนะ ปล่อยแล้วครับผม skill โอเคยิงต่อฮะ เรียบร้อยครับผมตัวที่สี่นะโอ้โหไม่ได้ยากขนาดนั้นนะโอ้โหมีเลือดด้วยนะ ต่อไปครับนะตัวที่ห้าครับผม การฆ่านะรอบนี้ฆ่าเลยครับ มาดูครับจะไหวหรือเปล่า โอ้ตีเข้าทีละสิบนะ โอ้ลูกน้องมันตีอย่างแรงอ่ะท่านผู้ชม ลูกกระจอกตีโคตรแรงเลยตีเข้าทีละเก้าฮัลโหล มันไม่น่ามันไม่ได้น่ากลัวตรงบอสนะมันน่ากลัวตรงลูกกระจอกนี่แหละ โอ้บอสตีเข้าสิบห้าแล้วครับผม ระวังมันใช้ skill ด้วยนะ เปลี่ยนปืนถือปืนเอ้ยไม่ทันไม่ทัน โอ้ยโอ้ stun กรีด มาแล้วครับผมลูกน้องมาละ โอ้โหทันไหมเนี่ยทันหลบกิ้งหลบอือหือเกือบโดนเกือบกิ้งหลบไม่ทัน โอเคครับผมนะลูกน้องมันตีแรงมากนะระวังแค่ลูกน้องก็พอ อ่าสองร้อยกว่าครับร้อยเดียว เรียบร้อยครับผมนะจบเรียบร้อยแล้วครับฆ่าไปเรียบร้อยแล้วแล้วสำหรับตัวที่สามนะ ผมปั๊มเลือดเอาปั๊มเลือดเอาเลยกดไทยนะครับผม ไม่อยากไอกลับมาอีกรอบนึงนะ โอเคครับผมนะก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวที่สามนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดเกราะเป็นชุดนี้นะครับผมนะชุดเกราะเหมือนผมจะเอามาเยอะเกินไปนะครับ ส่วนปืนนะผมขอใช้ปืนให้พังๆเป็นกระบอกกระบอกไปก่อนนะ โอเคครับเหลือตัวที่สองลุยกันเลยนะไปยังการต่อสู้เลยครับ ลุยกันต่อฮะผม เอ เค ยังยิงได้อยู่นะ เอ เค ยังแรงอยู่ทำไปเล่นไป เข้าทีละแปดอยู่ก็ดีอยู่นะครับ อ๋อมันกินซากศพได้ด้วยเนาะ โอเค วี เอส เอส ยิงครับเข้าทีละยี่สิบแปดนะยังยังโอเคอยู่นะครับสำหรับ วี เอส เอส นะ ไม่ได้ยากนะครับสำหรับตัวแรก เปี้ยงโอเคครับเรียบร้อยนะครับผมนะตัวแรกก็จบไปละ ปืนที่จะใช้กระบอกต่อไปใช้อะไรดีวะลองใช้สัก ลองใช้ อ่าไอ้นี่นะ เอ เค นะครับ Resonance ไม่อยากใช้นะครับ Resonance มันยิงไม่ค่อยเที่ยงนะมันยิงพลาดบ่อยนะก็เลยไม่ค่อยชอบนะ วี เอส ยังยิงได้ยังยิงเข้าอยู่นะครับเข้าทีละตั้งยี่สิบกว่าส่วนตัวเล็กที่มันมาก็เอาไอ้นี่ยิงเอานะฮะปืน ปืน เอ็ม เอ เค นะครับผม ใช้ให้พังเป็นกระบอกกระบอกไปเนาะ wave สอง wave แรกมันยังไม่เป็นไรหรอกนะ ทำไมไม่มีใครเอาอะไรมาอุดรูตรงนี้ไว้นะว่ามันจะได้ไม่ต้องมีซอมบี้คลานออกมาเนาะ โอเคครับผมนะตัวที่สองเรียบร้อยแล้วครับ ตัวที่สามนะครับผมจะลองใช้ปืนสกานะรอบนี้ มาดูกันครับผมนะ ยิงครับ โอ้เข้าทีละเจ็ดเองอะ เอ เค ดีลูกน้องมันไม่ได้อะไรมากมายนะลูกน้องมันไม่ได้ตีแรงเหมือนบอสตัวที่สามนะบอสตัวที่สามลูกน้องมันตีแรงก็เลยยากหน่อยนะ ยังไหวอยู่นะ เอ เค เรายังไหวอยู่นะครับ จำจริง Resonance ไม่ต้องใช้หรอกใช้ เอ เค นี่แหละถ้าเราถ้าที่บ้านใครมี เอ เค เยอะๆนะ โอ้ตบตบตบเรียบร้อยครับผมนะสกาก็แรงทำไปเล่นไปอย่ามาล้อเล่นกับสกาพี่นะน้อง ไปกันต่อครับผม ครั้งที่สี่แล้วครับรอบที่สี่ละ ลุยฮะ ยิงเลยครับผม แรงอยู่นะสกาแรงอยู่นะ แต่สกาก็มีพลาดนะครับ สกาผมแต่งมาเต็มแล้วนะครับนี่แต่ว่าใครจะแต่งใช้ skill ก็แล้วแต่นะแต่ skill สกาผมยังไม่ได้ออกเลยอะ ส่วนมากแบบเป็นสกาได้ซ้ำได้แต่มือจับซ้ำเนาะ อ่าเลือดสองร้อยฮะ เรียบร้อยครับนะตัวที่สี่จบไปละ ต่อไปก็ฆ่าเลยนะครับผมนะ ลุยครับรอบนี้เราจะฆ่าเลยนะฮะ ยิงเลยครับผม โอ้เข้าทีละหกเอง ก็ยังถือว่าแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ โอเค ระวังมันชนก็พอนะผมคิดว่ามันชนรอบเดียวก็น่าจะกลับบ้านเก่าได้เลยนะ น่าเป็นลงไปนอนแอ่งแมง โอเคครับผมระวังแค่ตอนมันจะชนแค่นั้นแหละ ห้าร้อยแล้วครับนะปุ๊บอืมปั๊มเลือดไว้ไม่รู้มันตบแรงหรือเปล่านะปั๊มเลือดไว้ก่อน โอเคจะชนแล้วห้าผมยิงห้าสอง อ๋อตอนมันชนเรายิงไม่ได้นะต้องรอมันชนก่อนนะครับ อ่าเหลือสองร้อยแล้วครับผม ร้อยเดียวครับ โอเคจบไปแล้วนะครับผมฆ่าเรียบร้อยนะต่อไปก็เหลือแค่ลูกกระจอก โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะสำหรับบอส อ่าสามตัวนะครับก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันก่อนเลยนะ โอเคครับผมนะไปที่ปฏิทินนะครับ อ่าสังเวียนนะครับผมนะกดรับไปเลยนะโอเคอ่ามีดาวอยู่ร้อยสิบดวงเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันอ่าเดี๋ยวเราไปที่นี่กันก่อนนะครับผมเรืออัปปางนะครับไปดูว่ามันจะมีอะไรนะครับสำหรับอีเวนต์เรืออัปปางจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราก็อยู่ในอีเวนต์ของเรืออัปปางแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันนะเหมือนเดิมเลยครับค่าซอมบี้สิบสามตัวช่วยเหลือผู้รอดชีวิตนะครับนะเดี๋ยวผมจะลุยกันเลยนะ ก็ฆ่าซอมบี้สิบสามตัวตามไอ้นี่แหละนะครับผมตาม ไอ้ชายหาดนะครับ เสียเวลามากเลยเอาปืนยิงได้ไหม เอ เค อยู่ไหนวะ นี่ครับผมปืนยิงไปเลยนะครับเสียเวลามากเลย นี่ เอ เค แรงมากบอกเลย โอเคครับจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ยิงทีเดียวก็จบแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่อีเวนต์นะครับเหมือนจะให้สุ่มของเหมือนเดิมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ โอเคนะครับมาหาผู้รอดชีวิตดูซิของที่สุ่มเหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนเดิมเด้ท่านผู้ชมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย <laughs> เหมือนเดิมนะครับผมโอเคได้ดาวสิบดวงแล้วก็ได้ เอ เค มาหนึ่งกระบอกนะถือว่าดีมากเลยนะครับโชคดีจะจัดเลยรอบนี้ อ่าโอเคเหมือนเดิมนะครับผมนะไหนสุ่มสามสุ่มสามอีกสามกล่องใช้เจ็ดสิบห้าอันเหมือนเดิม ของที่จะได้มาก็จะเป็นชิ้นส่วนโรงงานกับ ของอื่นๆนะครับซีฟงซีโฟปงปืนนะครับผมเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรมากมายนะสุ่มต่อไปครับ โอเค ก็สุ่มของแค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับเหมือนเดิมเดะเลยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปเปิดพิมพ์เขียวกันดูซิว่าผมจะได้พิมพ์เขียวอะไรเนาะได้สีม่วงมาสองฉบับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ โอเคครับผมนะตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิด อ่าดูพิมพ์เขียวที่เราได้มาเลยนะครับไหนดูกันก่อนนะ ดูที่ของรางวัลกันครับผมกล่องจดหมายนะครับได้พิมพ์เขียวหายากมาสองฉบับนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะ โอเคนะครับเปิดเลยนะขอไม่ซ้ำก็พอนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมา โอ้โหพานท้ายกลยุทธ์ <laughs> น่าจะซ้ำนะท่านผู้ชมนะพิมพ์เขียวอันแรกก็ดูเหมือนจะซ้ำแล้วนะอันต่อไปครับผม สกานะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้ซ้ำแน่นอนสำหรับสกานะผมจำได้เลยทำไมของปืนพกมันไม่ออกมั่งอะอยากให้มันออกของปืนพกอะ ปืนพกผมแทบไม่มีเลยนะพิมพ์เขียวสีม่วงนะครับ จะร้องไห้เลยนะครับผมรอบนี้เกลืออีกแล้วมั้งเนี่ยจากลักษณะแล้วเนี่ย โอ้ชีวิตนี้หนีไม่พ้นความเกลือนะครับท่านผู้ชม สงสัยอีเวนต์นี้มารอบหน้าผมจะไม่เล่นแล้วร้องไห้ได้ไหมเนี่ยโอเคแต่ว่าเปิดพิมพ์เขียวกันเลยนะครับผมอันแรกซ้ำนะครับอันที่สองซ้ำนะครับอันที่สามซ้ำครับสี่ซ้ำห้าซ้ำหกซ้ำเจ็ดซ้ำแปดซ้ำเก้าไม่ซ้ำนะครับผมนะโอเคได้พันท้ายกลยุทธ์มา <laughs> ไม่ซ้ำนะ แล้วก็มาดูครับต่อไปต่อไปต่อไปที่เหลือซ้ำหมดเลยนะครับผมนะเปิดมาไม่ซ้ำแค่ฉบับเดียว <laughs> เศร้าเกิน เก็บไว้ก่อนนะพิมพ์เขียวเดี๋ยวค่อยเอาไปแลกนะครับผมนะ โอเคแล้วก็ต่อไปเรามาดูที่ดาวกันนะครับมีหนึ่งร้อยยี่สิบดวงเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องเปิดสุ่มกล่องรางวัลนะครับเอา skin นะครับผมยังไม่ได้อ่าผมยังไม่ได้ skin ไอ้นี่เลยนะ skin บับเบิลบีแล้วก็ skin กระเป๋านะอยากได้มากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยนะ อ่ารอบแรกขอเอาลูกซองไปนะครับ ไปต่อฮะ ท่อแป๊บครับผม ไปต่อครับผมโอเคเอาเป็นปืนไว้นะผมเลือกปืนไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปลุยห้องแลบนะพรุ่งนี้ห้องแลบมาใช่ไหมเดี๋ยวเราไปลุยห้องแลบกันนะครับโอเคเอาเป็นหน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้แหละหน้าไม้เนาะ ไปต่อนะครับอีกยี่สิบกล่องนะ อ่าบัตรตำรวจสีไอ้บัตรธรรมดานะครับผมอ่าอีเตอร์ชุดอ้าวบัตรตำรวจก็ได้เนาะ ทำไมบัตรม่วงไม่ออกอยากให้มันออกบัตรม่วงมากเลย มาแล้วครับผมบัตรม่วงพูดถึงก็มาเลยครับใบแรกของซีซั่นนี้ <laughs> เพิ่งได้ใบแรกนะครับ อ่าไปต่อครับผมนะมาแล้วครับผมบัตรม่วง อ่าเป็นหน้าไม้นะครับผมนึกว่าจะไม่ได้กับเขาแล้วบัตรม่วงเนี่ย ไปกันต่อนะครับอ่าเอาเป็นลูกระเบิดเนาะสเปรย์ขาวผมมีเยอะแล้ว ต่อไปเอาเป็นคาตานะนะครับผมคาตานะเอาไว้ลุยฟาร์มนะ เอาเป็นหมวกแก๊ปนะครับผมอ่าฝาเบียร์เนาะเรียกฝาเบียร์เนาะ ปืนยิงระเบิดชิ้นส่วนโรงงานหมาเลเวลสามเอาปืนยิงระเบิดแน่นอนนะครับไม่ต้องสงสัยเลย ส่วนนี้เอาอาหารปลาเนาะ ไปกันต่อครับนะเดี๋ยวสุ่มของรางวัลไปเลยนะอ่าเคียวเคียวเคียว โอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อนะครับผมนะต่อไปครับผมนะอ่าเลือกเป็นอาหารหมานะครับ ดีได้บัตรม่วงมาหนึ่งใบนะครับเมื่อกี้ ลุยต่อฮะรอรถแล้วก็เอานี้ดีกว่าเนาะเอาส่วนประกอบไฮเทคนะครับ ได้ใช้เยอะมากนะสำหรับการแต่งปืนนะ โอเคชุดสว่านแล้วก็ อะไรเนี่ยอ่าเซ็นเซอร์ความร้อนนะครับผมขอเลือกเป็นฝาเบียร์ดีกว่านะ เอาไปสุ่มรางวัลนะเซ็นเซอร์ความร้อนมีเยอะแล้วไปปล้นบ้านมา ต่อไปกระจกกระเป๋าแล้วก็เครื่องมือชุดเอาเป็นกระจกเนาะเลือกกระจกนะ ต่อไปครับอีกเจ็ดกล่องนะขอเป็นรางวัลสีม่วงอืมสเปรย์พลั่วเอาพลั่วดีกว่านะสเปรย์ขาวผมมีเยอะละ อ่าเคสุ่มต่อไปนะครับผมอ่าปืนเจาะเกราะเอาปืนเจาะเกราะนะครับ ไปกันต่อนะ อ่าทุ่นระเบิดนะ อีกสี่กล่องนะครับขอรางวัลสีม่วงของดีสักอย่างโอ้ skin บับเบิ้ลบีมาแล้วครับผมนะได้ skin บับเบิ้ลบีแล้วนะครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับเหลือแค่ skin กระเป๋านะไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะ อ่าไปกันต่อครับอืมท่อแป๊บดีกว่าหรือบัตรบัตรบัตรอ่าบัตรในสิบดีกว่า โอเคนะครับลุยกันต่อครับผม ครับมีดนะครับนะ กล่องสุดท้ายนะขอเป็นของรางวัลสีม่วงหน่อย โอเคไม่ได้นะครับผมโอเครอบนี้ผมก็ได้ของรางวัลสีม่วงสามอย่างนะครับก็คืออ่าปืนยิงระเบิดนะครับ skin รถบับเบิ้ลบีนะครับแล้วก็บัตรม่วงหนึ่งใบนะครับนะก็ถือว่าเป็นบัตรไอใบแรกในซีซั่นนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปดูครับ skin บับเบิ้ลบีมันต้องใช้อะไรในการอ่าแต่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เรามาดูก่อนเลยนะครับผมบับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบีอยู่ไหนอ่าอ่านี่บับเบิ้ลบีนะครับผมนะใช้สีดำสิบสีเหลืองสิบห้านะครับแล้วสีแดงห้านะครับสีดำสิบเหลืองสิบห้าแล้วก็สีแดงห้านะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะ ใช้สีดำสิบนะครับเหลืองสิบห้าแล้วก็แดงห้านะ เหลืองสิบห้านะครับ โอเคเหลืองสิบห้านะครับผม เหลืองสิบห้านะ แล้วก็แดงห้าดำสิบนะครับ แดงอยู่ไหนวะอ่าแดงอยู่นี่ฮะ แดงห้าฮะ แล้วก็ดำสิบครับผม โอเคนะ สีดำผมมีน้อยอยู่นะ อ่า เดี๋ยวเราแต่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ก่อนอื่นล้างรถก่อน อ่า เรียบร้อย ใส่กิ้ง ใส่ปิ้งนะฮะ ฟึบ นี่อย่างสวยนะครับท่านผู้ชมนะสวยอยู่นะชอบสีเหลืองอยู่แล้วนะโอเคนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาลุยอีเวนต์ให้ดูสองอีเวนต์นะครับก็คืออ่าอีเวนต์สังเวียนก็เคลียร์ไปที่เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าเกลือนะครับผมรอบนี้เปิดบูปินออกมาได้ซ้ำนะครับแล้วก็เรืออับปางก็ไปลุยมาให้แล้วนะครับสำหรับเรืออับปางก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วสำหรับอีเวนต์ก็เป็นอีเวนต์เดิมๆนะครับเอามาให้เราเล่นซ้ำนะ <laughs> ยังไม่มีอีเวนต์ใหม่เลยนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะเจอกันครับนะสวัสดีครับ
Bounce.